กำลังมาเท่ากับยังไม่มา ออกมาแล้วเท่ากับเพิ่งออก
พี่มอสมาเร็ว
เออเอาส่งเลยที่ข้อเลย
โอ้ยออกมาแล้ว บอกว่า
อีดอกโถเรงอยู่วันแหละ
อยากเด็กก็วิ่งเลยเลย
รู้ไหมเวลาของกระเทยอ่ะแปดโมงอ่ะอีดอกคือตีสิบ
เออ สายต้องเข้าใจด้วยอีดอกไม่ศึกษากูเลย
อย่างงงไง
สวัสดีค่ะไทยช่วยไทยบายบาเรีย
สวัสดีค่ะ ไทยช่วยไทยบายบาเรีย อี พี หนึ่ง
เย้
ลักกี้ค่ะ
นิกกี้ค่ะ
งามสุดค่ะ ปาซิลค่ะ
มอซี่ค่ะ
แอะค่ะ
ออมค่ะ
เสียงกูใหญ่มากเสียงกูใหญ่มาก สั้นค่ะ แฟนค่ะ
ทุกคนก็ตอนนี้ก็ เราก็ตั้งใจทำเกี่ยวกับโครงการไทยช่วยไทย บาย บาเรียสำหรับตอนนี้ก็คือมันโควิดมันก็ค่อนข้างที่จะแย่แย่ลงมากๆอ่าปิดจังหวัดปิดโรงงานปิดหมู่บ้าน
หมู่บ้านปิด
ปิดโรงพยาบาลปิดขนส่งมันโดนปิดจนเมืองกลายเป็นเมืองร้างแล้วตอนเนี้ยแล้วตอนเนี้ยก็คือคนตกงานคือเยอะแล้วก็แบบเมื่อคนที่โดนปิดในหมู่บ้านมันพี
ก็ไม่ได้เหมือนทำหน้า
ออกมาไม่ได้ งั้นเราก็ต้องช่วยแบบซื้อของอ่ะใส่กลองอ่ะแล้วก็ส่งให้ไหมเออแต่ว่าเราก็ต้องตอบโจทย์แต่ว่าเราจะซื้อของยังไงดีที่แบบ
อืม ที่ว่าจำเป็น
เออ
ครอบคลุมที่สุดอ่ะ
เออครอบคลุมที่สุดอ่ะ
แล้วเราก็ต้อง
โอเคต้องผมรู้ว่าบ๊ายบายค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อผ้าอนามัยนะคะ
ผ้าอนามัย โอเคก็ได้เอาทั้งกลางวันและกลางคืน
อ่ะโอเค ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะคะ มันมีปีกไหมคะพี่ท่านมันบินได้หรือเปล่าอ่ะ
อุ้ยก็ก็ใช้ได้เหรอ
เวลาติดปุ๊บดอกบินปะ อ่ะโอเคใส่ได้
เพราะเราก็ได้รับหน้าที่ซื้อยานะคะยาสามัญประจำบ้านเป็นพวก
ใช่ก็ยาแบบยาธาตุนะคะแล้วก็ยาพารานะคะคือยาทั่วไปอะค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหายากันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วยาลมจำเป็นไหมอะมึง
อะไร อย่าลมเขาไม่เขาไม่เขาไม่เป็นลมมึงเขาต้องเอายาแก้ปวด
เผื่อทีโควิดแล้วเป็นลมไง
เออปวดมิจิลิไงเออปวดมิจิลิไง เอ่อยายาดมสำคัญไหมวะ ไม่เราเนาะ
ไม่
เราเอายาที่จำเป็นดีกว่าเอายานี้
เราได้รับมอบหมายให้มาซื้อนมกับขนมค่ะ
ซึ่งวันนี้เรามากับสามี หล่อมากหล่อมาก อันนี้เดี๋ยวเราพากลับบ้านไปด้วยนะคะ ไปค่ะเราไปหานมกันก่อนเนาะ
โอเคค่ะ
อันนี้ด้วยเนาะ
ค่ะหนูก็นะคะได้รับหน้าที่นะคะ
อ่ะ
เกี่ยวกับอาหารแห้ง
ใช่
นะคะ มาม่าปลากระป๋องแล้วก็ข้าวสารนะคะ
yes
หาอยู่เนาะ <laughs> นี่อยู่
ยังหาอยู่เลยยังตอนนี้คือยังหาไม่เจอเลยจ้าคือของมันเยอะมากค่ะ
ของนี้มันเป็นน้ำปลาไง
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปหากันต่อ
ไป
เฮ้ยเจอแล้ว
โอเค แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ไปเดินล็อกหนูอยู่ไง
เออพอจะเจอก็เจออ่ะ เออ
อ๋อ ตอนนี้นะคะก็กำลังเอาของขึ้นรถนะคะเพื่อที่จะนำไปแพ็คแล้วก็ส่งเป็นกล่องปันสุขส่งให้กับทุกคนนะคะ หนูไม่รู้ว่าถ้าสมมติทุกคนจะได้เห็น เปิดกล่องแล้วจะยิ้มหรือไม่ยิ้มแต่หนูตั้งใจมากๆที่จะทำในครั้งนี้ของค่อนข้างจะเยอะมากและขนแบบหลายคันมากอย่าลืมนะคะเป็นยังไงบ้างส่งความสุขที่ทุกคนได้รับมาบอกหนูด้วยเนาะ นะคะเวลาที่หนูขึ้นไลฟ์นะคะหนูก็จะได้มีกำลังใจที่จะทำงานนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังนะคะขนขนมนะคะหรือของที่เราซื้อมานะคะคือตอนนี้รถที่ซื้อก็คือเยอะมากหลายคันนะคะแล้วก็ช่วยกันขนของขึ้นรถค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำขนมต่างๆที่ว่าเราจะเตรียมที่จะเอาไปให้เขานะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ซื้อของกันเสร็จแล้วค่ะนะคะกำลังเตรียมของขึ้นรถอยู่ขนของขึ้นรถอยู่นะคะของที่เราซื้อก็เกือบประมาณหกเจ็ดคันนะคะนะคะก็เดี๋ยวโอเคค่ะรอรับของจากพวกหนูได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาของขึ้นรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
โกดังร้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปแพ็คกันที่นู่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะนะคะ จากที่วันนี้เราได้แบบว่าแยกกันไป
อ่าเป็น
ให้ไปซื้อของแต่ละอย่างกันเราสองคนก็ได้รับหน้าที่ให้ไปซื้อขนมกับนมนะคะ
ใช่ ขนมแล้วก็นม
อันนี้ก็เป็นผลงานของเราวันนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นผลงานของเรานะ ก็จะเป็นขนมและนมนะคะ
โอเคค่ะ จากที่ตอนเช้านะคะที่พวกเราได้รับมอบหมายในในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ก็จะเป็นอันนี้มาม่าค่ะนะคะ เดี๋ยวโซนข้าวสารอยู่ฝั่งนู้น แต่อันนี้เป็นมาม่าที่ว่าเราซื้อมาวันนี้นะคะนี่ก็คือมาม่าทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะ
พวกเราก็ได้รับมอบหมายในการซื้อนมนะคะ ก็ซื้อมาจำนวนหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้หนูได้รับมอบหมายนะคะ ให้ไปซื้อของประจำตัวหนูนะคะ นี่ค่ะทุกคน หนูจะให้ทุกคนไป ติดปีกกันค่ะ ติดปีกกันค่ะ
อ่ะตอนนี้นะคะทุกคนนะครับเราก็ทำกันมาตั้งแต่เช้าวันนี้ก็คือเก้าโมงเนาะเช้าพวกเราเก้าโมงสุดแล้วแม่
เก้าโมงแล้ว
สี่ชั่วโมงแล้วที่เรานั่งแพ็คกัน
อ่า
ใช่
กี่ชั่วโมงนะ
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงโอเค ก็ทำกันแบบว่าบุกมากค่ะทุกคนแล้วก็อันเนี้ยตอนนี้มาจะ สองพันลังแล้วค่ะได้ครึ่งทางแล้วค่ะทุกคนนะฮะส่วนลังตรงเนี้ยที่เราจัดกันเนี่ยค่ะมันจะมีจัดอยู่สามโซนค่ะมันจะมีโซนบางโซนก็คือจะต้องเป็นโซนที่จำเป็นมากนะมึงเนาะบางบ้านก็คือมีจำนวนคนเยอะค่ะบางคนก็คืออยู่สี่คนเอ่อหลังมีสี่คน
ใช่
ลังนี้ก็จะเบิ้ลเบิ้ลหน่อยค่ะนะคะก็จะได้ไปแบบเยอะหน่อยนะคะ
ตอนนี้ก็เยอะมาก
นี่ค่ะจะเป็นพวกผ้าอนามัยค่ะจะเป็นประมาณนี้ค่ะแล้วก็ข้าวสารนะคะแบ่งๆกันไปนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ
พี่คะเมื่อกี้เงินที่โอนไปอะค่ะเข้าในบัญชีหรือยังอะคะพี่
เข้าเลยครับ
โอเคค่ะ
ไม่ได้ไปกดนี้
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณพี่คะ
ต้องมอง ค่ะ
ที่คุณพี่เอ่อส่งรูปมาแบบว่าเหมือนบาดเจ็บ
อ๋อคือผมล้มรถครับ ถึงทีนี้ผมไม่ได้ทำงานครับผมรักษาตัวอยู่คือแขนผมมันมันมันเคลื่อนไหวได้แต่ว่าหมอว่าห้ามยกของหนักห้ามกระทบกระเทือนเดี๋ยวมันจะไม่เข้ารูปมันผิดรูปอยู่เปลี่ยนเห็นไหม
อืม
อ๋อ ตอนแรกคือเราก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ เกี่ยวกับเรื่องที่แบบเราต้องช่วยขนาดเนี้ยแต่แต่ตอนนี้คือแบบ
คือตอนนี้ไปแบบสองพันอะแต่มันเยอะมากกว่านั้นอะ
มันเยอะแล้วก็เดี๋ยว
แต่เราก็แบบจะจะไม่ช่วยไม่ได้อะ
ก็ต้องช่วยอีกประมาณหนึ่งอีกอีกสักทีหนึ่งค่ะ
ใช่
ก็นะ
เราก็ต้องต้องไปซื้อของ
มันจะได้แบบอีกนิดนึงอ่ะ เพราะว่ามันมีกลุ่มคนแก่ที่เราไม่ได้เขียน list ไว้เลย
ใช่
ใช่คนแก่ติด
เกี่ยวกับแพมเพิร์สเด็ก
คือพีกอะเนี่ย
เตียง อืม
เอออันนี้คือแบบมันมันสุดๆอ่ะ มันใช้ผ้ามันใช้ผ้าห่อไม่ได้อ่ะ
ผ้าโอมผ้าโอมกุ่นย่อยอ่ะที่เราต้องซื้อเพิ่ม
เออ วันนี้อยากจะบอกว่าใครที่เป็นปัญหา
ปันสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่มาก
ลำบากจริงๆ สามารถทิ้งรายละเอียดชื่อที่อยู่
มีความประสงค์จะรับกล่องปันสุขตรงนี้ ให้แจ้งรายละเอียด แจ้งที่อยู่
ที่ประสบปัญหานะคะ เจอโควิดโดน